สวัสดีครับพบกันในรายการ สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหก
ก็ อันนี้มีเก้าสิบเดี๋ยวว่าอันนี้ไว้ดูแต่อันนี้เดี๋ยวจะทำรายการต่อไป
อืม
มาครับกดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เข้ามาได้ครับในรายการสหวิทยาโหรานะครับซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย หลุด อะไรหลุดไปได้ไง
อะไรอยู่ๆก็พันพันมือพันขาขึ้นมา
เก้าสิบเก้า แชร์ เข้ามากันได้นะครับนะดูที่คำว่าสดนะครับนะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว นะ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ มาแล้วนะครับนะขอบคุณนะครับนะช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับโอ้โหมาสองคนเลยนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูให้นะครับว่าจะมีโชคลาภไหมช่วงนี้นะ
หนึ่งอายุสามสิบโชคลาภช่วงนี้
อ่าดูว่าตามหน้าไพ่นะครับโชคลาภช่วงนี้ไม่มีครับมีแต่เสีย
ไม่มี
มีแต่เสียครับสามวันนี้ไม่มีโชคลาภเอาพูดไปตามกล
จะเสียอารมณ์อย่างแรงเลยด้วย
อ่านะอาลุงนภา
ถ้าถ้าเล่นนะเสียอารมณ์อย่างแรงนะ
อ่า
รุ่งอยากทราบว่าน้องเอิญหายโกรธยังคะ
ก็น่าจะหายแล้วล่ะเด็กอ่ะนะถ้าเป็นเด็กก็น่าจะหายโกรธแล้ว
ทำไมถึงชอบมาถามว่าญาติจะโกรธอะไรเงี้ย
เขา
เขาทำอะไรหรือเปล่า
เขาอาจจะพูดภาษามนุษย์กันไม่รู้เรื่องก็ได้ นะ <laughs> นะอาจจะพูดภาษามนุษย์ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็ได้นะถ้าอยากให้ให้ญาติหายโกรธนะเจ้าต้องแสดงพลังนะไปสวดคาถามหาจักรพรรดิยาวๆนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรัง
อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสปโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะเรื่องจริงนะ คาถามหาจักรพรรดินี่ปรับภพภูมิแล้วอธิษฐานถึงญาติเราที่โกรธเราทั้งหลายขอให้ท่านรับเอาบุญรับกุศลไปด้วยทั้งเทวดาประจำตัวทั้งญาติทั้งหลายทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมารับเอาบุญไปยิ่งทำมากนะครับกรรมที่มีมานะลาภลาภหายากก็จะยิ่งคลายตัวลงโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเราไม่ทำเลยเราก็จะไม่มีบารมีเลยนะครับนะมาแล้วนะครับนะ
เดี๋ยวไปสวดคาถามหาจักรพรรดิค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องสวดทีละสามสิบจบนะครับนับเป็นยกนะครับนะสิบสามสิบจบประมาณห้านาทีไอ้สิบห้านาทีถ้าคุณทำได้วันหนึ่งคุณเริ่มทำวันละสิบห้านาทีทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะคุณจะติดแล้วคุณจะทำไปเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมมันเบามันสบายแล้วจิตมันเป็นทิพย์จิตเป็นทิพย์เนี่ยจิตสามารถสื่อกับโลกวิญญาณได้โดยอัตโนมัติอ้าวใครที่ยังไม่ถามกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามครับ
ใคร ใครใครที่สวดมนต์น่ะจะมีเหมือนแบบมีพรเมตตามหานิยมในตัวคนนั้นๆนะคะ
ใช่
หมายถึงว่าจะทำให้คนเห็นใครรักใครเอ่อเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยใครชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอมีผู้แชร์ครับขอมีผู้แชร์ครับคุณจีครับขอผู้แชร์นะครับนะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูด้วยค่ะ
ตามนี้ครับนะก็เข้ามากันได้นะครับนะขอกดแชร์ให้ด้วยครับ
ค่ะสี่ สี่ห้าคนนี้นะคะอยู่ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะห้าหรือเก้าแล้วน่ะ
ว ห้าคน
เออ
นะผ่านไปแล้วนะครับห้านาทีกว่านะครับเพราะฉะนั้นกดแชร์ให้ดูนะครับผมจะกดแชร์ให้ดูสามครั้งแล้วกันกดครั้งที่หนึ่งไปแล้ว
เขาจะดูชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคนนั้นน่ะ
ใช่
อืม
นะ
โทรศัพท์อย่างเดียวเนาะ
อืม
อืม
นะผมทำกดแชร์
โทรไลน์ป่ะหรือว่าโทรเบอร์
โทรไลน์
อืม
โทรไลน์ส่วนใหญ่เขาโทรไลน์มาเพราะเครื่องเราเสถียร อืม
อรไทยไม่มีค่ะ ท้องไม่ดูนะคะ เราไม่ดูเรื่องท้องค่ะดูเรื่องอื่นนะคะ ต้องแชร์ก่อนนะคะ คุณจีคุณอรไทยนะคะ ต้องแชร์ก่อนนะคะ แชร์สาธารณะนะคะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวที่โพสต์นะคะ ที่แชร์ออกไปว่าเป็นรูปลูกโลกนะคะ รูปสาธารณะนะคะ มาค่ะ แชร์แล้วเอ็ม แชร์แล้วจริงๆนะคะ คนเก่าที่เรานึกถึง เขาอยากกลับมาคุยอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะเอาให้ชัดนะครับนะ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานมีโอกาสอยากกลับมานะครับนะ
ไพ่ดีมากเลยเหมือนเขายังรู้สึกคิดถึงคุณมาก อยากจะกลับมามากนะคะ
เออ ขออนุญาตนะครับเราดูเฉพาะผู้แชร์นะครับนะเราดูเฉพาะผู้ที่แชร์เรานะครับใครที่ไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัตินะครับนะ
คุณจียี่สิบสี่มอสจะกลับมาหาหนูอีกไหมคะ หรือเขาคิดกับหนูแค่เพื่อนคะนี่สองคำถามละ
ว่าตามหน้าไพ่นะมีโอกาสเอากันว่าจะกลับมาไหมเพราะคุณถามแค่นี้นะตั้งแต่แรกคำถามแรก
อ่า จะกลับมาไหมพอ
มีโอกาสกลับมาครับว่างั้นนะสามวันนี้นะเราดูแค่รายสามวันนะครับนะ มีโอกาสกลับมานะครับกด
แต่อาจจะต้องไปคุยกันก่อนใช่ไหม
ใช่กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
แชร์แล้วฝนสามสิบคนที่คุยอยู่จริงใจไหมคะ
เราดูหน้าไพ่นะครับนะเราดูว่าดีไม่ดีตอบแค่นี้นะไพ่บอกว่าเป็นการสื่อสารทางโซเชียลนะยังไม่มีอะไรแน่นอนนะไพ่ดาบใช่ไหม
มันก็เป็นแค่การติดต่อพูดคุยสื่อสารอย่างเดียว
ใช่เป็นไพ่ดาบยังยังไม่มีอะไรแน่นอน
ถามว่าจริงใจไหมมันก็
ยังไม่มีอะไรแน่นอนผมตอบแค่นี้
แค่ติดต่ออ่ะ
อืม นะ
คือคนเราจะให้จริงใจนี่ต้องมาอยู่ในชีวิตจริงเนาะ
เออ
อืม
ต้องมาหาต้องมาคุยกันให้รู้นิสัยใจคอกันนะ
บางทีการแค่การคุยเนี่ยบอกอะไรไม่ได้เลยนะคะ ว่าเขาแบบ เออ ชอบกินอะไรกินข้าวยังไง จะ พูดยังไงน้ำเสียงเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ได้สีหน้าเป็นยังไงเวลา
นะ
เวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ เขาเรียก face to face นะคะ
เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ
ต่อหน้า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป
ใครเราไม่ตอบให้มีขอบคุณประชดมาเราไม่สนใจนะอ่ะแชร์แล้วโม โม นะคะ คนชื่อตั้มเขารู้สึกผิดเลยไม่กล้าติดต่อกลับมา ได้แต่ส่องจริงหรือเปล่าคะ
เราดูว่าเขาจะมาส่องคุณไหมเอาแค่นี้นะจริงครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรปิดกั้นได้ครับ
ส่อง
อืม
นะคะส่อง
อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะเวลาน่าจะ
แต่ถามว่าเขารู้สึกผิดอะไรไหมเนี่ย
อันอันนี้ไม่ไม่ไม่ดูไม่เคยถามนะ
มันเป็นอีกคำถามหนึ่ง แล้วกล้าติดต่อไม่กล้าติดต่อไหมก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ
เอามา
อันนี้ได้แต่ส่องจริงค่ะ อืม เมอไง
เอออ่ะเอาละเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวออกแล้วนะ ครบเวลาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่ stream ครับนะช่องเอ่อรายการคนมีองค์กับองค์เทพเสริมเสริมดวงในชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิตพยากรณ์ใน YouTube นะครับไปแล้วครับนะสวัสดีครับ